ฮัลโหลเราก็คุยกันมาแบบ คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
คบกันไหมครับ
เขาค่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วส่งหัวใจของคุณนั้นมา บอกว่ารักแล้วจะไม่ทำให้เสียน้ำตา
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
ค่ะว่า
เอ๊ะ <coughs> อันนี้ชื่อปีใหม่เหรอครับ
ใช่แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เออ อ๋อผมชื่อไทม์ครับฮัลโหลปีใหม่
คะว่า
ปีใหม่ลงไหนครับเนี่ย
ลงในแบบ
เราไม่ลงในใจผมบ้างเหรอ
<laughs>
หยอกครับหยอกหยอกหยอกอ่าลงนี่ก็ได้ ไม่น่าถึงแน่เลยอันนี้ปีใหม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ค่ะ
ไม่ห่างกันเยอะเนาะ2 ปีเอง
แล้วพี่คนจังหวัดอะไรอ่ะ
ผมเป็นคนจังหวัดเลยครับแล้วปีใหม่อ่ะ
อยู่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษนี่เป็นคนอีสานหรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นคนอีสาน
ใช่หรอ
ใช่
เขาบอกว่าคนอีสานอ่ะมีแต่คนน่ารักน่ารักอันนี้จริงจริงหรือเปล่าครับ
อันนี้ต้องลอง
ใช่หรอแต่ผมว่าคนอีสานมันก็แบบมันก็น่ารักนะแบบว่าชื่อแบบปีใหม่อะไรเงี้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอกมีปืนมีอะไรยังครับเนี่ย
มีแล้วพี่มียัง
มีแล้วครับ
แล้วแฟนนะมียัง
ฮะฮะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่มีครับกำลังหาอยู่ <laughs> แล้วเราพูดงี้เนี่ยเราไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี
ใช่เปล่าไม่ใช่แบบแอบแฟนมาเล่นอย่างนี้ไม่เอานะ
มี ก็เรียกแฟนอยู่นี่ไง
ฮะอ่ะเออเออ
อุ้ย
อ๋อไปไม่ถูกเลยอ่ะโอ้โห
พี่มีไอวอลไหมอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยชีวิตพี่ตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยนอกจากปืนละแต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะครับที่พี่มีอ่ะ
ไม่สนใจ มีอะไรอ่ะ
มีเราไง
ไม่ต้องถามว่าคุณน่ะสวยมากไหมและคุณน่ะสวยตรงไหนตกหลุมรักคุณแล้วรู้เพียงแค่นั้น
อุ้ย
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นแล้วปกตินี่คือ เรานอนกี่ทุ่มอ่ะ
ก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ
นี่ก็เพิ่งจะ3 ทุ่มเองนะครับก็อีก2 ชั่วโมงแบบไปคุยกัน <laughs> อุ้ยระวัง อุ้ยมันอยู่ด้านบนอุ้ย
อยู่ป้อม
มันมาตรงนี้แล้ว
พี่ใจเย็นอ้าว
อุ้ย ไม่ ระวังนะมันอยู่ด้านในอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
อุ้ย ไม่ <laughs> ปกป้องไม่ได้เลยผู้ชายคนนี้แย่จังวะ
ไว้
<laughs> จะเอามันจริงๆกันเหรอ อุ้ย
อุ๊ย
โอ้เล่นเก่งอุ้ยไม่
เอ๊ะ
โอ้
มันมีโคโน่ อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
รอบนี้ลงไหนอะ
ลงในใจได้ปะ
<laughs> ลงใจอีกแล้วเหรออ่ะนี่เลือกโดดเองเลยตะกี้ผมแบบผมพาตายไง
หนูพาโดดไม่เป็น
ไม่เรามาโดดเลย
เอาถ้าเปลี่ยนมาไปคุยด้วยนะ
ลงนี่แล้วกันไม่รู้ลงไหนอะหาปืนก่อนหาปืนก่อนเดี๋ยวตายเหมือนเกมตะกี้อีกนี่ผมได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วพี่ใหม่ได้ปืนยังครับ
ได้แล้ว
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ย เรามีกันและกันแล้วนะ
อุ้ย
<laughs> มุก5 บาท10 บาท <laughs> แบบนี้นี่คือผ่านหรือเปล่าครับหรือว่าไม่ผ่านอะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้นะ <laughs>
โอเคได้ได้
โอ้ได้แล้วแบบเมื่อไหร่เราจะได้ใจอะครับ
อุ้ย
<laughs> เขาเรียกว่า2 ดอกติดติดรอบนี้ผมให้ปีใหม่นำเลยอะรอบที่แล้วผมนำแล้วผมแบบผมตายอะปีใหม่นี้ชอบทะเลหรือภูเขาครับ
ชอบพี่อ่ะ
เอ้ย อะฮะเออเออเออผมไปไม่เป็นครับ <laughs> เอาจริงๆนะผมว่าผมต้องแบบต้องหาเวลาไปหาหมอบ้างแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าผมอยากโดนรักษาหัวใจไงครับ
อุ้ย
มีอะไรบอกไหมครับ
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
พูดใหม่พูดใหม่สิ
ก็ไม่มีอะไรเลยไง
เราอะมีอยู่
มีอะไรอ่ะ
พี่ไง
อุ้ย
<laughs> อ้าวเดินหนี <laughs> อุ้ยมันตามมาอุ้ยอยู่ด้านบนด้วย
นี่
เฮ้ย มันจะตาย เฮ้ยสวยโอ้โหเล่นเก่งจังเลยอ่ะเล่นอย่างเก่งในเกมอ่ะผมอาจจะปกป้องไม่ได้นะครับแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะ ผมปกป้องได้นะ
อุ้ย
<laughs> คือถ้าเกิดแบบว่าผมจีบแบบเนี้ยมันแบบมันจะแบบจีบได้ปะครับแบบเนี้ย
ไม่รู้ไม่ชี้
ใช่หรอเห็นคนบอกว่าคนที่ตอบว่าไม่รู้เนี่ยส่วนมากคำตอบมันคือใช่นะครับ
อุ้ย
<laughs>
ไม่รู้ไม่ชี้
เนี่ย ใช่เลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อโอเคแหละ
อุ้ยยิงไม่ล้มเลยโอ้โหเก่งจัง เออเอาสิเฮ้ยยิงกันตรงไหนอ่ะ
อืม
ฮะ
มันดาวแล้วนะ
เฮ้ยเรียบร้อยกะจะมาแบกสาวแต่แบบโดนสาวแบกโอ้โห แล้วคนอีสานนี่เขากินข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าครับ
หนูกินข้าวเจ้านะแบบถ้าเกิดว่ากินข้าวเหนียวก็ตอนแบบว่าวันที่มีงานแบบไปวัดอะไรแบบเนี้ย
อืมแต่ว่ากินข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าอ่ะมันก็ไม่อร่อยเท่ากินข้าวกับพี่นะครับ
อุ้ย
<laughs> ไปหามาจากไหนวะเนี่ยงงตัวเองคำพวกเนี้ยแบบนี้นี่คือถือว่าคารมเป็นไงบ้างอะ
ก็โอเค
อุ้ยโอเคเองเหรอเราต้องแบบไหนครับถึงแบบว่าจะดีอะ
ก็เออแค่นี้ก็ดีแล้ว
การที่เราจะรักใครสักคนมันต้องใช้เวลาใช่ไหม
ใช่
อุ๊ย เอ้ย
นี่นะ
ล้มหนึ่ง การที่เรารักใครสักคนเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับงั้นเดี๋ยวเราแบบให้เวลาแค่หนึ่งเกมไหมครับ <laughs>
<laughs> รีบเหรอ
ไม่ถึงเวลามันจะน้อยอ่ะแต่ผมก็จริงใจนะครับ ดี
เยโต
<laughs> มีตัว อุ้ย ฮะ ทำไมเล่นเก่งจังเลยอ่ะด้านหน้ามีตัวเองนะครับระวังเด้อพอดีผมเป็นคนจังหวัดเลยแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนอยุธยานะครับ
อ๋อ
ภาคอีสานเวลาเขาบอกรักกันแบบว่าผมรักคุณเนี่ยเขาพูดยังไงครับภาคอีสาน เอา <laughs>
มันไม่รู้ว่าหนูปกติหนูก็พูดไทย
ไม่ก็แบบภาคอีสานไงผมอยากรู้แบบภาคอีสานนะ
มันก็จะเป็นแบบ น้องฮักไอเดอร์แบบเนี้ย
อายก็ฮักน้องเด้อ
อุ้ย
<laughs> โอ้โห
ไปแล้ว
ใจเย็น อุ้ยระวัง อุ้ย โอ้โหมันวิ่งไวจังอะ นี่ไงล้มหนึ่งครับระวัง
อุ้ย
อุ้ย ไม่เดี๋ยวผมไปช่วย
หนูโดนกับระเบิดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โอเค
หนูไม่มีไอวอลแล้วอ่ะ
ใครมาทำ ใครมาทำหนูใครมาทำเราไม่นะ
พี่พี่มีไอวอลไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยผมเล่นแบบเล่นไม่ได้เลยอะ ไม่เล่นนาน ตายหนึ่งครับ อุ้ย อุ้ยไม่ตาย อุ้ย <laughs> ไม่โอ้โห
อ๋อ
จะตายแล้วอะ
อันนี้ไหนอ่ะ
รอนะครับ ชุบได้เหรอไม่น่าทันนะ <laughs>
อ๋อ
ไปเลยครับสู้ๆครับ อุ้ย
อุ้ยก็ถึงอ๋อ
<laughs> ฮัลโหลเราก็คุยกันมาแบบ คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
คบกันไหมครับ
เขาค่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วส่งหัวใจของคุณนั้นมา บอกว่ารักแล้วจะไม่ทำให้เสียน้ำตา